สวัสดีทุกคนพบเจอและพูดคุยกับฉันอีกแล้วนะในวันนี้กับประเด็นและสาระข่าวดีๆที่ฉันได้นำมาฝากทุกคนอีกแล้วนะทุกคนและสำหรับประเด็นเดือดทางการเมืองในวันนี้ที่ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องทุกคนต่างก็พูดถึงแล้วก็เมาท์มอยกันอย่างกว้างขวางก็คือประเด็นที่คุณทักษิณชินวัตรได้ไปร่วมร้องเพลงกับคุณอนุทินชาญวีรกุลที่โรงแรมรีสอร์ทหรูของคุณอนุทินชาญวีรกุลแรนโชชาญวีณโคราชโดยพวกเขาทั้งสองคนได้ร่วมร้องเพลง When You Say Nothing at All Together ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งสัญญาณแล้วก็ประเด็นทางการเมืองที่หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากว่าที่กูคิดเอาไว้แล้วว่ามันไม่ผิดซะจริงๆนี่แหละนะที่เขาเรียกกันว่าการเมืองมันคือเรื่องของผลประโยชน์ซะจริงๆแล้วทีเนี้ยทุกคนคิดว่ายังไงล่ะคะคิดว่ายังไงกันบ้างเบื่อไหมล่ะเรื่องของการเมืองนี่แหละมันก็คือเรื่องของการเมืองไทยที่ฉันได้บอกทุกคนเสมอว่าอย่าไปซีเรียสกับมันมากอย่าไปจริงจังกับมันมากเห็นไหมล่ะทุกคนโดยที่ก่อนหน้านี้หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาโอ้เชียร์พรรคนู้นพรรคนี้เชียร์กันอย่างจริงจังหน้าดำคล้ำเครียดวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงเถียงกันเป็นฟืนเป็นไฟไล่บี้ไล่ฆ่ากันทะเลาะวิวาทกันต่างๆนานาแล้ววันนี้เห็นหรือยังล่ะทุกคนว่า มันไม่มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่มีอะไรในกอไผ่เลยมันเป็นเรื่องที่เขาเดียวกันเอาไว้แล้วเขาพูดคุยกันเอาไว้แล้วก็เท่านั้นเองและหลังจากที่ประเด็นทางการเมืองเดือดและร้อนแรงมากๆวันนี้เราก็ยังคงอยู่กันที่ประเด็นของมหากาพย์เจ้าหนี้ลูกหนี้ที่ยังคงไม่ไปไหนวันนี้กลับกลายเป็นวิวาทะของทนายเดือดทุกคนหลังจากที่เมื่อวานนี้ฉันได้ดูข่าวการปะทะระหว่างทนายประมาณกับทนายเดชาแล้วฉันก็แบบอดที่จะขำไม่ได้เลยทุกคนจริงๆว่าสมัยนี้มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วในตอนนี้นะการปะทะกันของระหว่างทนายอ่ะมันก็กลายเป็นมหากาพย์ที่แบบใหญ่โตลุกลามมากๆเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากว่าโอ๊ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วก็คือว่าหลังจากที่ทนายประมาณได้มาออกรายการเคลียร์ชัดๆของคุณอั๋นภูวนาถใช่ปะคุณอั๋นแกก็ได้สัมภาษณ์ทนายประมาณว่าจะทำยังไงล่ะมหากาพย์ในครั้งนี้ที่จะทำให้สามารถมาตกลงกันได้เพราะว่าทางทนายประมาณน่ะแล้วก็ทางลูกหนี้ก็ไม่ยอมที่จะใช้หนี้เพราะว่าทางเจ้าหนี้ไปทำให้ลูกหนี้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงนู่นนี่นั่นทางคุณอั๋นก็ได้ถามว่าแล้วทางทนายมีแนวคิดมีข้อแก้ไขยังไงที่จะทำให้สามารถมาพูดคุยกันได้โดยทนายประมาณแกก็ได้ออกมายกตัวอย่างที่ว่าดูอย่างท่านเสรีพิสุทธิ์สิเขาก็ยังออกมากราบตีนเลยและหลังจากที่ทนายประมาณได้ยกตัวอย่างถึงฉากนี้นะทุกคนเรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นประเด็นเดือดที่ได้ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางที่ได้ถูกแบบเมาท์มอยแมงเมาบินว่อนแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วงานนี้ทำไมเธอถึงเป็นลูกหนี้แบบนี้เหล่าบรรดาชาวเน็ตเหล่าบรรดาทัวร์ทั้งหลายก็ไปลงที่ทนายประมาณทัวร์ลงถล่มยับกันเลยทีเดียวทุกคนทนายเดชาก็ไม่รอช้าเลยจ้าออกมาโพสต์เดือดไลฟ์สดเลยจ้าว่าเอ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยจะให้เจ้าหนี้ไปกราบตีนลูกหนี้นู่นนี่นั่นก็ได้กลายเป็นประเด็นดราม่ากระแสดราม่าที่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอจะให้เจ้าหนี้มากราบตีนขอโทษลูกหนี้มันใช่เหรอถูกต้องไหมล่ะและหลังจากนั้นทนายประมาณแกก็ต้องรีบออกมาแก้ตัวกันอย่างทันท่วงทีเลยในรายการไทยรัฐทีวีกับเปิดปากกับคุณภาคภูมิว่าเฮ้ยผมไม่ได้พูดแบบนั้นนะผมไม่ได้บอกให้ เจ้าหนี้มากราบตีนเลยผมแค่ยกตัวอย่างของท่านเสรีพิสุทธิ์ผมไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่าแกทนกระแสไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้เหล่าบรรดารถทัวร์จอดหน้าบ้านท่านเต็มไปหมดเลยกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบร้อนแรงมากๆแต่ว่าประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะสิทุกคนประเด็นมันลึกไปมากไปกว่านั้นก็คือว่าคุณอั๋นแกก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ได้อย่างแบบน่าสนใจมากๆเหมือนที่ทุกๆคนได้คิดกันเอาไว้เลยว่างานนี้ยังไงอะเจ้านี่ก็มีสิทธิ์ที่จะชนะคดีอย่างแน่นอนเพราะว่าความเป็นไปได้สูงมากที่เจ้าหนี้จะชนะคดีทุกคนแล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้โอ้ยสมัยนี้ยุคสมัยนี้มันมีแบบนี้กันด้วยเหรอเนี่ยพอฉันดูไปฉันก็แบบ โอ้ยถอนหายใจไปก็คือในวันนี้คุณอั๋นแกก็ได้ออกมาพูดอยู่2ประเด็นได้อย่างน่าสนใจมากๆถึงความเป็นไปได้ที่คุณปูและคุณหานจะชนะคดีในครั้งนี้ทุกคนซึ่งทุกคนได้ฟังดูแล้วมันก็เป็นอะไรที่ช็อกโลกมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบอีหยังวะเพิ่งรู้นะนี่พอฉันได้ฟังเรื่องนี้แล้วฉันก็แบบอดที่จะเก็บเอาไว้ไม่ได้เลยก็เลยอยากจะมาให้ทุกคนได้ฟังพร้อมๆกันไปเลยนะทุกคน
ฝั่งของคุณปูกับคุณหานเป็นคนได้เปรียบนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมขอให้ความรู้นิดนึงกับคลิปนี้แล้วกัน เพราะการทวงหนี้ผ่านสื่อ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามผิดกฎหมายครับอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผิดแล้วนะอย่างหนึ่งนะครับ โทษจำคุก2 ปีนะแปลว่าคุณลูกหมีมีความเสี่ยงหนึ่งเรื่องแยกวาง อันที่สองครับ คือการ ที่ดอกเบี้ยในการกู้ยืมเงินครั้งนี้สูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด กฎหมายคุ้มครองอยู่แค่ 15%ถ้ามันพิสูจน์ได้ว่าเกิน 15%นั่นแปลว่าทางฝั่งของลูกหนี้ไม่ต้องใช้หนี้ในส่วนของดอกเบี้ยเลยทั้งสิ้น ทั้งหมดเลยนะครับ เท่ากับศูนย์เลยนะฮะ จ่ายแค่เงินต้นเท่านั้น และถ้าบอกว่านี่คือการกู้ยืมที่ดอกเบี้ยสูงเกินกว่ากฎหมายกำหนด แปลว่ามีความผิดย้อนกลับไปบอกอีกบอกว่า งั้นทางฝั่งของคุณปูคุณหาเป็นคนเสนอมาให้เอง คุณลูกหมีไม่ได้เป็นคนเรียกร้องนี่นา แต่คุณลูกหมีก็เป็นคนรับข้อเสนอนี้ กฎหมายอันหนึ่งซึ่งผมพูดแบบฮะจริงเหรอ คือ เมื่อมีคนเสนอดอกเบี้ยที่สูงกว่ากฎหมาย ให้คุณ นะครับ แล้วผมไปขอยืมเงินคุณ แล้วคุณดันรับข้อเสนอนี้ กฎหมายเอาผิดเฉพาะคนที่รับ ข้อเสนอ ไม่เอาผิดคนที่เป็นผู้เสนอ นั่นแปลว่าคุณลูกหมีโดนฝ่ายเดียวอีก นี่คือหนึ่งในด้านนี้นะฮะ และเขาบอกว่าทางฝั่งของคุณลูกหมีก็รู้ ว่าถ้าเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ในมุมหนึ่งนะ มีคนมองว่าจึงใช้พลังสังคมร่วมกันกดดันอยู่ ติดตามตอนต่อไปครับ
เป็นยังไงล่ะทุกคนหลังจากที่ได้ฟังคุณอั๋นพูดถึงประเด็นเหล่านี้แล้วซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจกันเลยนะว่าทำไมในช่วงระหว่างที่คุณปูได้ไปปฏิบัติธรรมเธอถึงดูมีราศีมีออร่าเปล่งประกายหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนอย่างที่ทุกคนคาดการณ์กันเอาไว้เลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวช็อกโลก และก็คงจะทำให้เหล่าบรรดาลูกหนี้หลายฝ่ายนั้นได้ใจมากๆเลยนะทุกคน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสอนใจสำหรับใครหลาย ๆ คนเลยว่า มีเงินอย่าให้ใครยืมเชียว เพราะว่าสมัยเนี้ย ลูกหนี้มันหัวหมอทุกคนสงสารเจ้าหนี้นะสงสารจริง ๆ ซึ่งฉันก็เห็นด้วยนะที่ทางเจ้าหนี้เขาได้ออกมาให้สังคมช่วยกันกดดัน และเราทางฝ่ายสังคมก็อย่ายอมหยุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ติดตามกันต่อไปว่า เรื่องนี้มันจะจบแบบนี้จริงๆหรอ ทางฝ่ายลูกหนี้จะให้จบแบบนี้จริง ๆ ใช่ไหม คือคุณไม่แคร์เพื่อนฝูงแล้วใช่ไหม คือคุณไม่แคร์สังคมแล้วใช่ไหม และในวันนี้ทางคุณลูกหมีก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ เอาไว้ได้อย่างสวยสดงดงามมากๆ ว่าเธอน่ะไม่ยอมที่จะกราบตีนลูกหนี้แน่ๆ เพราะว่างานเนี้ยเธอก็จะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการ เธอพูดได้ดีมากๆเลยนะทุกคน เธอแบบเป็นเจ้าหนี้ที่น่าสงสารมากๆ เหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็เทใจแล้วก็ส่งแรงเชียร์เอาใจช่วยคุณลูกหมีกันแบบรัวๆ จากการที่เธอได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ ซึ่งแบบดูดีดูเป็นคนที่มีเมตตา มีจิตใจที่สูงส่งมากๆ เธอก็ยังพูดเสมอว่าเธอต้องการให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนให้กับทุกคนได้รู้ว่าการไว้ใจคน การเชื่อใจคน การให้คนอื่นยืมเงินน่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากๆ เธออยากจะให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจสังคม และถ้าหากว่าใครอ่ะ เคยถูกกระทำแบบนี้ในทำนองที่คล้ายๆกับเธอ เคยโดนลูกหนี้รายนี้ยืมเงินไป ก็ให้สามารถติดต่อไปที่เธอได้ เธอพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือแบบเงียบๆไม่ต้องออกสื่อก็ได้ ซึ่งฉันก็มองว่าเธอเป็นคนที่มีจิตใจที่สูงส่งมากๆ ถึงแม้ว่าการฟ้องร้องในครั้งนี้ทางฝ่ายเจ้าหนี้จะเสียเปรียบก็ตาม แต่เธอก็ยังมีจิตใจที่มุ่งมั่นและก็ไม่ย่อท้อแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าสู้ต่อไปเพื่อความถูกต้อง ซึ่งฉันยกย่องคนแบบนี้มากๆเลยนะจริงๆ คือคนเรามันต้องมีจิตใจมีความเป็นธรรมอ่ะ คือฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเธอถึงได้อยู่ในวงการนี้ได้มาอย่างยาวนานทุกคนนับหน้าถือตา ทุกคนให้เกียรติ เพราะวงการนี้มันเรื่องของเครดิตและศักดิ์ศรีมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคน จะให้เสียเงินเป็นร้อยล้านหมื่นล้านพันล้านอ่ะ ก็สู้การเสียเครดิตเพียงครั้งหนึ่งไม่ได้เลยจริงๆ ดูอย่างคุณอ้ำพัชราภาสิ เห็นปะโอ้โห ชื่อเสียงของเธอไม่มีใครโค่นได้เลย เป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดาวค้างฟ้าอยู่ในวงการมาได้อย่างยาวนานไม่เคยมีชื่อเสียงเสื่อมเสีย ชื่อเสียงมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคน ถ้าทุกคนดูการที่แบบคุณลูกหมีออกมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้แล้วทุกคนอาจจะชื่นชมคุณลูกหมีมากๆว่าเธอมีจิตใจที่ประเสริฐมากๆ แล้วก็น่าสงสารมากๆจริงๆ แต่ก็นะอย่างว่าแหละกฎหมายเมืองไทยในเมื่อมันเป็นแบบนี้ไปแล้วก็ ถ้าทางฝ่ายเจ้าหนี้จะต้องสูญเสียจริงๆก็คิดซะว่าเป็นเรื่องของเวรของกรรมไปละกันขอให้นับต่อจากนี้เหล่าบรรดาเจ้าหนี้มีงานเข้ามารัวๆมีแบบ มีแต่ความสุขความสบายมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกันจริงๆและฉันก็ดูทรงจากการต่อสู้ฟาดฟันในครั้งนี้ฉันก็แบบกลัวจะเป็นอย่างที่คุณอ่านแกพูดจริงๆนะจริงๆคิดว่าเกมในครั้งนี้เราคิดว่ามันเป็นเหมือนการกอบกู้ศักดิ์ศรีดีกว่ามันเหมือนกับว่าเหมือนที่น้องลิลลี่เหงียนเธอได้ออกมาพูดอะว่าเธอเสีย600,000ในครั้งนี้แต่มันก็คุ้มนะที่ว่าเธอได้ชื่อเสียงผู้คนได้รู้จักในตัวตนของเธอมากยิ่งขึ้น ผู้คนเข้าใจเธอมากยิ่งขึ้นดูอย่างเรื่องของน้องขวัญอุสามณีสิผ่านมาตั้ง16ปีแล้วและในวันนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วหลายฝ่ายออกมาขอโทษน้องขวัญนู่นนี่นั่นแบบดูสัมภาษณ์ของคุณลูกหมีไปฉันก็คิดไปว่าถ้าคุณลูกหมีเธอจะไม่ได้เงินคืนจริงๆอ่ะ ฉันก็ขอให้เธอมีงานอย่างอื่นเข้ามาเธอได้รับแบบเครดิตจากคนไทยคนไทยให้ใจเธออ่ะฉันว่ามันก็น่าจะคุ้มแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยทางฝ่ายลูกหนี้สำนึกหรือว่ามีอะไรที่มันเป็นแบบ พลิกวิกฤตจริงๆอะนะเหมือนอย่างเคสของคุณจักรบุ๋มอะมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีนะก็คือว่าทนายเดชาแกก็ได้ออกมาพูดในเคสของคุณจักรบุ๋มเหมือนกันว่าถ้าทำอย่างคุณจักรบุ๋มอะแบบนี้แหละคือวิธีทางกอบกู้ชื่อเสียงจริงๆถ้าคุณออกมาขอโทษออกมายอมรับความจริงคุณยังไม่มีเงินคุณขอทยอยจ่ายได้ไหม คุณตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไปหาเงินมาใช้คืนเจ้าหนี้เขาอะมันก็จะเป็นอะไรที่ได้ใจสังคมได้ใจชาวเน็ตนะได้ใจผู้คนสังคมรอบด้านได้ใจทุกๆคน ดีกว่าแบบเอาเงินมาจ้างทนายแบบนี้แล้วทำให้แบบ ถึงจะชนะคดีก็เถอะแต่คนเขาก็แบบยี้อ่ะเขาก็จะลองยี้ว่าเฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอนี่ถูกต้องไหมล่ะทุกคนซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สั่นสะเทือนโลกสั่นสะเทือนประเทศไทยสั่นสะเทือนวงการบันเทิงกันเลยทีเดียวทุกคนเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ได้ทำให้หลายฝ่ายได้จดจำว่ามีเงินอย่าให้ใครยืมเชียวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจกันแล้วเรื่องหน้าตาเรื่องสังคมเรื่องของเครดิตเขาสนใจกันที่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้นะทุกคนจำกันเอาไว้ให้ดีเลยจำใส่หัวกระบาลกันเอาไว้ให้ดีเลยว่ามีเงินอย่าให้ใครยืมเชียวฉันก็เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าบ้านเรามันมีกฎหมายแบบนี้ด้วยอ่ะก็คือแบบอย่าไปงกอย่าไปโลภอย่าไปอยากได้ดอกเบี้ยของใครใครจะมาเสนอดอกเบี้ยอะไรให้เรายังไงก็อย่าไปแบบอย่าไปตาลุกวาวอย่าไปตื่นเต้นกับมันเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ทำให้สอนหลายๆฝ่ายได้แบบได้เป็นอย่างดีเลยว่า เฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะมันกลายเป็นเรื่องอีหยังวะอีหยังวะอะไรแบบเนี้ยฉันก็แบบ ดูข่าวไปตามข่าวไปฉันก็แบบ เฮ้ยแล้วแถมตอนนี้ก็ได้กลายเป็นวาทะเดือดระหว่างทนายกับทนายปะทะกันอย่างรุนแรงมากๆทางด้านของทนายเดชาแกก็ไม่ยอมนะแกก็ออกมาฟาดฟันฟาดเดือดขนาดในวันนี้แกก็ออกมาฟาดเดือดว่าอย่าหัวหมอมากนักสิทางทนายฝั่งลูกหนี้อ่ะหัดสั่งสอนลูกหนี้ของคุณซะบ้างให้ออกมาใช้หนี้ไม่ใช่มีเงินแล้วเอาไปจ้างทนายนู่นนี่นั่นแต่ทางด้านลูกหนี้เขาสนใจซะที่ไหนล่ะคุณเขาไม่มาสนใจหรอกก็มันมีแง่กฎหมายแบบนี้ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายถูกต้องไหมล่ะ เขาจะมาสนใจเรื่องราวของสังคมไหมล่ะ คุณก็เป็นแค่เพียงคนในสังคม คุณไม่ใช่กฎหมายนี่ ถูกต้องไหมซึ่งฉันดูไปก็งงไปอ่ะแบบ และเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันประมาณว่า เชื่อเลยคนเรานี่แม่งเห็นผิดเป็นถูก เพราะเงินตัวเดียวแท้ๆทุเรศว่ะ บอกตรงๆ แล้วจะให้อยู่ในสังคมได้ยังไง เป็นคนธรรมดาก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ แต่นี่เป็นคนมีชื่อเสียง เงินนี่มันคมบาดได้ทุกอย่างจริง ๆ เลย งงมากเลยค่ะ แต่ละข่าวนะช่วงนี้ทนาย เคสนี้ท้าทายความสามารถของทนายทั้งสองฝ่ายจริง ๆ อย่ายอมนะคะ แล้วมันจะเป็นบรรทัดฐานของลูกหนี้เจ้าหนี้เลยแหละ กราบที่โลงเหมาะกว่าไหม แปลกมาก ทนายเข้าข้างคนผิดนะคุณ ฟ้องให้ได้ก่อน แล้วถ้ายังเบี้ยวก็ยึดอายัดเลยค่ะ แล้วถ้ายังไม่พอค่อยว่ากันจะดีกว่าไหม ไม่เคยกลัวบาปเลยนะ และสลดหดหู่ใจกันเลยสักนิดเดียว อะไรวะเนี่ยต้านสุดๆ สงสารคุณลูกหมีจัง ทนายมีหน้าที่อะไรก็รีบๆทำกันไปค่ะ หวังว่าศาลจะให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้นะคะ กลับแล้วเขาอาจจะจ่ายเป็นงวดๆหรือไม่ ไม่มีก็บอกเขาตรงๆ เผื่อจะมีคนเห็นใจให้ยืมเงินอีก ตอนนี้ไม่มีเงินก็เลยหาเรื่องถ่วงเวลาละสิ ตำนานมีที่100 กว่าไร่ แต่ของใครก็ไม่รู้ มี100 กว่าล้านก็จ่ายคืนเขาแค่2 ล้านจิ๊บๆเองครับ โทษทีเงินก็เงินกูจะให้กราบ เจ้าหนี้อย่ายอมนะ โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าเจ้าหนี้อย่ายอมนะคะ อย่าไปยอมมัน ศักดิ์ศรีของเราอย่าไปยอม มันมีเรื่องแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย ฮะ มันทำไมมันเป็นแบบนี้ไปได้ ทำไมคดีจะพลิกเหรอนี่ นู่นนี่นั่น หลายฝ่ายต่างก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเดือดมาก จนทนายประมาณต้องออกมาแก้ต่างว่า เฮ้ย ผมไม่ได้พูดแบบนั้น ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆ ถึงแม้จะเป็นการยกตัวอย่างก็เถอะคุณทนาย แต่เรื่องนี้เหล่าบรรดาชาวเน็ตเขาก็ตีความกันไปแบบนี้กันหมดแล้วว่า คุณหมายความแบบนั้นจริง ๆ มันกลายเป็นจุดอ่อนทางกฎหมายที่ทำให้ทางลูกหนี้เอามาใช้กับเจ้าหนี้ไง เพราะว่าเจ้าหนี้เขาก็แบบหมดปัญญาจริงๆ สุดปัญญาเขาก็ไม่รู้ว่าจะทวงเงินยังไงแล้วถูกต้องไหมล่ะ เขาก็เลยใช้สังคมใช้สื่อโซเชียลให้เป็นตัวกระตุ้นให้เป็นแบบตัวช่วยในการทวงเงินในครั้งนี้ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แบบฉันเหนื่อยใจนะ ฉันดูตามข่าวนี้แล้วฉันก็แบบโอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย แล้วทางทนายก็ ทางทนายประมาณกับทางคุณลูกสาวก็แบบ ฉันดูแล้วฉันก็แบบได้แต่ร้องอีหยังวะเลยทุกคนจริงๆ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยประเทศไทยเรา ซึ่งเรื่องนี้ก็คงจะต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะทุกคน และมาต่อกันอีกที่หนึ่งประเด็นเดือดประเด็นร้อนที่ทุกคนจะพลาดกันไม่ได้เลยก็คือประเด็นของน้องลิลลี่เหงียนแล้วก็คุณเอิร์กเรเดอร์เลอร์ที่ในวันนี้ยังเป็นวิวาทะที่เถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะทุกคน หลังจากที่ได้เป็นเรื่องราวแฉเดือดเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของน้องลิลลี่เหงียนที่คุณเอิร์กเรเดอร์เลอร์ได้ออกมาแฉนู่นนี่นั่นว่าน้องลิลลี่เหงียนนะเคยเป็นอดีตเมียน้อย เคยเป็นกิ๊กเคยเป็นเมียน้อยของประมุขประเทศมาแล้วนะทุกคน ซึ่งเรื่องในหลายฝ่ายต่างก็หือพึ่งกันหนักมากอยากรู้เรื่องราวว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไป นู่นนี่นั่น ซึ่งฉันก็มองถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องตลกนะทุกคนพอน้องลิลลี่เนี่ยนะเธอก็ได้ออกมาเปิดประเด็นถึงเรื่องนี้แล้วว่าใช่เธอเคยมีแฟนคนที่3เป็นคนใหญ่คนโตก็จริงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คุณอย่ามาพาดพิงพูดนู่นนี่นั่นอย่ามาใส่ร้ายพูดไม่ดีเกี่ยวกับอดีตแฟนของเธอนะเพราะว่าเธอให้ความเคารพนับถือแฟนของเธอมากๆซึ่งในตอนนี้ IG ของคุณเอิร์กก็เดือดมากๆก็ได้มีการแฉถึงเรื่องราวของน้องลิลลี่เหงียนอย่างต่อเนื่องว่าเธอได้ไป อะไรนะเป็นตัวแทนรับเสด็จนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ไปเป็นตัวแทนของหม่อมคนนู้นคนนี้ซึ่งฉันก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบดราม่ามากเกินไปหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วไงทุกคนซึ่งฉันก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ผิดนะที่เธอออกมามีบทบาทตรงจุดๆนี้ถูกต้องไหมล่ะและคุณเอิร์กก็ยังได้ออกมาแฉอย่างต่อเนื่องถึงเรื่องราวที่เธอได้ใส่ชุดข้าราชการไทยสีขาวว่าเธอเป็นชาวต่างชาติสามารถใส่ชุดนี้ได้ไหมใส่ชุดนี้ได้อย่างไรผิดกฎหมายไหมซึ่งฉันก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดานะเพราะว่าน้องลิลลี่เนี่ยเธอได้สัญชาติไทยแล้วไม่ใช่หรอเธอก็มีสิทธิ์ที่จะใส่ได้ถูกต้องไหมล่ะก็คือแบบแล้วแกก็ยังได้โพสต์ใน IG ต่ออีกด้วยนะว่าพวกมีแต่พวกปัญญาอ่อนเท่านั้นแหละที่เชื่อน้องลิลลี่เหงียน แต่ฉันก็มองว่างั้นคนก็ปัญญาอ่อนกันทั้งประเทศเลยสิที่เขาเชื่อน้องลิลลี่เหงียนถูกต้องไหมล่ะเพราะว่าเธอก็บอกอยู่แล้วว่าเธอจะออกมาพูดถึงเรื่องราวของแฟนคนที่3ของเธอ ในไม่ช้าไม่นานนี้เธอจะออกมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนคนที่3ของเธอว่าเขาคือใครเธอไม่ปกปิดอยู่แล้วเธอสามารถเปิดเผยได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแต่ก็ดูเหมือนกับว่าคุณเอิร์กก็พยายามที่จะแฉอย่างต่อเนื่องเหมือนพยายามที่จะยัดคดี112ให้น้องลิลลี่เหงียนของพวกเราอีกด้วยนะทุกคนพยายามโพสต์แบบเนี่ยออกมาทำอย่างนี้ได้หรอเนี่ยชาวต่างชาตินู่นนี่นั่นฉันก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องแบบไม่เห็นจะผิดอะไรเลยนะคนที่เขามีความจงรักภักดีคนที่เขามีจิตใจรักในประเทศไทยอ่ะทำไมเขาจะทำไม่ได้ถูกต้องไหมล่ะมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรแบบ ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรแบบจนน่ากลัวคนที่ผิดอ่ะก็คือคนที่ไม่ใช้หนี้เขาหรือเปล่าคนที่หนีออกนอกประเทศหรือเปล่าคนที่ โกงเงินชาวบ้านชาวช่องเขาไปเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้ก็ยังหาพิกัดไม่ได้ว่าอยู่ตรงจุดไหนโพสต์ออกมาแฉเขาใน IG แต่ก็ไม่เปิดคอมเมนต์ซึ่งฉันก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ประหลาดมากๆเลยนะก็คือดูเหมือนความพยายามของคุณเอิร์กในการแฉน้องลิลลี่เหงียนในครั้งนี้จะให้น้องลิลลี่เหงียนดับให้ได้ในครั้งนี้ก็มีสูงมากๆเลยทุกคน แต่ทางฝ่ายของน้องลิลลี่เหงียนก็ไม่ยอมนะทุกคน เธอก็ได้ออกมาแฉคุณเอิร์กเรเดอร์เลอร์อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน แฉแบบรัวๆ เรียกได้ว่างานนี้ต่างก็แฉกันไปแฉกันมาแฉกันยับ แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันว่าอย่างไรบ้างทุกคนเชื่อไหมในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สำหรับฉันนะ ถึงเรื่องนี้มันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วก็จริง ถึงมันจะเป็นความผิดพลาดของน้องลิลลี่เหงียนก็จริง แต่สังคมเขาก็ไม่มานั่งสนใจหรอก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว มันเป็นอดีต มันเป็นเรื่องที่แบบไม่มีใครเขามานั่งสนใจในเรื่องราวของอดีตหรอกทุกคน ถูกต้องไหมล่ะ ก็คือในวันนี้ล่าสุดคุณเอิร์กแกก็ได้ออกมาแฉน้องลิลลี่ว่าฮะ เหมือนกับว่าคลิปที่น้องลิลลี่เนี่ยได้มาสัมภาษณ์ในรายการแฉครั้งล่าสุดแกก็ได้ออกมาพูดประมาณว่าฮะเคยมีสามีเป็นประมุขของประเทศไทยไปเรื่อยและชีวิตแต่งเรื่องไม่หยุดแต่งเรื่องจนงงพูดเรื่องพี่เยอะๆนะคะคนจะได้ยิ่งงงจะได้ยิ่งรู้ตัวตนของน้องแต่แต่งเรื่องซะขนาดเนี้ยพังหายนะนะน้องน้องยิ่งชอบสวมรอยทำตัวเป็นผู้แทนพระองค์พี่กำลังแฉพอดีทำไมมันเหมาะเจาะแบบนี้เลยจังหวะพอดีกันเป๊ะเหมือนวางมาเลยฮ่าฮ่าก็คือแกกำลังจะพยายามแฉน้องลิลลี่เนี่ยในครั้งนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้แทนพระองค์แล้วก็เหมือนกับว่าจะพยายามยัด112ให้น้องลิลลี่เนี่ยนั่นแหละ ก็ดูเหมือนแกพยายามยัดมากเลยคือแบบแอบอ้างเบื้องสูงผิดม.112 ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบทีนะครับมันจะไปผิดได้ยังไงทุกคนคนที่เขามีใจรักในบ้านในเมืองอ่ะการทำความดีแบบนี้ไม่น่าจะผิดนะคือฉันมองว่าเป็นการทำความดีนะทุกคนฉันกลับมองในทางตรงกันข้ามจริงไหมล่ะถูกต้องไหมล่ะแล้วก็ไม่เห็นมีใครเขาออกมาตรวจสอบอะไรนี่ก็คือไม่ได้มีใครเขาสนใจอ่ะก็คือเหมือนไม่ได้มีใครเขาให้ค่า คือน้องลิลลี่เนี่ยก็พยายามที่จะออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้แล้วนะคือเธอกำลังจะออกมาเฉลยแล้วว่าแฟนคนที่3ของเธอคือใคร ก็คือทุกคนไม่ต้องไปตื่นตระหนกกันไปว่าเอ้ยเธอเคยเป็นกิ๊กประมุขประเทศนู่นนี่นั่นอุ้ยใครนะมาบาบาบาเป็นเรื่องฉาวโชว์เป็นเรื่องไม่ดีเป็นเรื่องแบบ เน่าเฟะ ก็คือทุกคนไม่ต้องไปตื่นเต้นเลยมันเป็นเรื่องที่แบบผ่านมาแล้วมันเป็นเรื่องอดีตถึงจะใครก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องอดีตแล้วมันก็เป็นสิทธิ์ของเธอมันเป็นเรื่องที่แบบ ไร้สาระฉันมองอะนะสำหรับตัวฉันฉันไม่ได้แบบหลงน้อง จนแบบ ฉันไม่ได้หลงน้องลิลลี่เหงียนหรือว่าอะไรฉันมองในแง่ของความถูกต้องในประเด็นเนี้ยที่เกิดขึ้นแล้วก็คือพอหลังจากที่เกิดเรื่องราวแฉกันไปแฉกันมาระหว่างน้องลิลลี่เหงียนกับคุณเอิร์กเรเดอร์เลอร์ใช่ปะถ้าทุกคนอยากจะตาสว่างอยากจะรู้เลยนะว่า ใครเป็นยังไงแต่ทุกคนอาจจะตาสว่างกันอยู่แล้วแหละฉันเชื่อไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยก็คือแบบ คลิปเนี้ยอยู่ดีๆก็เด้งขึ้นมาทุกคนเหมือนขนลุกอะฉันพูดแล้วขนลุกเลยว่ะหลังจากที่ฉันได้ตามข่าวนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะฉันก็แบบไปเจอคลิปของคุณเก๋เรเดอร์เลอร์เด้งขึ้นมาทุกคน ตอนแรกอะไม่ได้สนใจเลยนะก็คือเคยดูคลิปนี้มาแล้วผ่านๆแต่วันนี้ได้เข้าไปฟังอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย คือแบบฉัน เลยแบบเรื่องของน้องลิลลี่เนี่ยมันอะไรช่างแบบ เป๊ะ เป๊ะเลยอ่ะก็คือในช่วงที่เกิดข่าวแรกๆฉันก็ไม่ได้ตามข่าวนี้แบบอย่างต่อเนื่องก็คือฉันก็เข้าใจว่าน้องคุณเก๋อ่ะฆ่าตัวตายเพราะว่าผิดหวังอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักหรือในเรื่องของธุรกิจแต่พอฉันได้ไปฟังสัมภาษณ์ล่าสุดอ่ะสัมภาษณ์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตทุกคน เรื่องมันเกี่ยวโยงกับคุณเนาะเรื่องมันเกี่ยวโยงกับน้องลิลลี่เหงียนเลยทุกคนจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันนิดนึงฉันอยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนิดนึงดูกันไปพร้อมๆกันเลยก็คือจะเป็นฉากที่คุณโก้ได้ถาม เนาะคุณเก๋ครั้งสุดท้ายนะคะ ขออนุญาตนะคะคุณเก๋เพราะว่าขนลุกเลยแต่อยากจะให้ทุกคนตาสว่างอีกครั้งหนึ่งบางคนอาจจะลืมกันไปแล้วไง
สมมุติ
ฮะ
เพราะคำว่าสมมุติค่ะ
คือมันสมมุติตั้งแต่ต้น
คือเก๋ก็ไม่รู้ว่าเก๋ถูกสมมุติอะไรบ้าง
เออ
และ ไม่รู้ว่า แท้จริงแล้วคนที่เก๋อยู่ด้วย คือใครกันแน่
แล้วของที่ให้กันมันเป็นการสมมุติด้วยหรือเปล่าคะ
ก็เพราะคำว่าสมมุติค่ะ
เออ ที่บอกว่าเป็นข่าวเดี๋ยวมอบเพชรกันมอบกระเป๋ามอบรถอะไรกันอย่างเงี้ย
เพราะคำว่าสมมุติดีกว่าไม่ใช่ว่าวันนี้เก๋แยกออกมาแล้วเก๋จะมาพูดนะคะก็อย่างที่เก๋บอกว่า
เออ
รายการนี้จะเป็นรายการแรกรายการเดียวและรายการสุดท้ายที่เก๋จะออกมาพูดหรือว่า หลายคนอาจจะได้เห็นเก๋ตรงนี้เป็นที่สุดท้าย
อืม
ก็คือ วันนี้รู้สึก happy กับการที่ได้แยกออกมา
อือหือ
เอาเป็นว่าพูดแค่นี้ แต่ว่า detail หลายๆอย่างถ้าเรามานั่งพูดคนเดียวแล้วเกิดไปกระทบกับเขาเขาฟ้องร้องขึ้นมาอีกก็ไม่ดีนึกออกไหมคะ
อืม คือดังนั้นแค่อยากจะบอกให้ สังคมได้รู้ไว้ว่า
อย่าสมมุติกับชีวิต
ก็ไม่ได้ทำอะไรธุรกรรมด้วยกันแล้ว
ค่ะไม่ได้ทำแล้วค่ะไม่ได้ทำแล้วแยกขาดกันโดยถาวร
อืม ถ้าดังนั้นวันนี้เขาฟังอยู่เนาะเก๋มีอะไรจะฝากบอกเขาไหม
เก๋ก็อยากจะฝาก ขอบคุณที่ เคยร่วมด้วยช่วยกันมา แล้วก็ คือ เก๋ไม่อยากให้ทำแบบเก๋กับใครอีกหรือว่ากับ เพื่อนๆที่เขารักคุณหมดหัวใจ แต่ว่า คุณพูดแต่เรื่องสมมุติ ที่คุณคิดเอาเองฟุ้งเอาเองไม่มีอยู่จริงให้กับทุกๆคนเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ ของคุณให้มันดูดีแล้วก็ เก๋ก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ภาพลักษณ์ตัวเองดูดีอะไรมากมายแต่ณวันนี้เก๋ถอยออกมาและเก๋ก็ยอมรับความจริงและพร้อมที่จะ อยู่กับความจริงเพราะความจริงคือสิ่งที่มีความสุขที่สุดค่ะ
ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ฟังสัมภาษณ์ของคุณเก๋เรียกได้ว่าฉันฟังไปฉันก็ขนลุกไปทุกคนโอ้ยทำไมเมื่อ5 ปีที่แล้วอะฉันไม่ได้มีความรู้สึกแบบนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่าในวันนี้มันเหมือนกับว่ามีหลากหลายเรื่องราวมันมีเรื่องของน้องลิลลี่ออกมาด้วยไงก็คือแบบฉันติดตามเรื่องราวของน้องลิลลี่แบบอย่างต่อเนื่องในตอนนี้ใช่ไหมล่ะแล้วฉันก็เริ่มรู้สึกแบบว่าเออฉันเริ่มเข้าใจน้องลิลลี่นะ ว่าที่เธอสามารถผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาได้อะ เก่งจริงๆเพราะว่าแบบ ฉันฟังสัมภาษณ์ของคุณเก๋ในครั้งนี้ฉันแบบ เสียดายอะเสียดายเธอมีความสามารถที่หลากหลายแต่แบบ เธอยังไม่เปิดพอเหมือนน้องลิลลี่ไงถ้าคุณเก๋เปิดสักนิดนึงนะกล้าที่จะออกมาแฉกล้าที่จะออกมาเปิดเผยอะเรื่องราวแบบนี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เพราะว่าสังคมหลายๆฝ่ายผู้คนชาวเน็ตชาวโซเชียลต่างก็ยินดีที่จะช่วยเหลือและก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณแต่หลังจากที่ฉันได้ดูการสัมภาษณ์ของคุณเก๋ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนกับว่าเธอจะเก็บทุกอย่างเอาไว้ภายในใจคนเดียวรับปัญหาแบกรับปัญหาภาระทุกอย่างอยู่คนเดียวก็เลยทำให้เป็นการตัดสินใจ ที่แบบเธอก็เลยได้ตัดสินใจแบบนั้นซึ่งเราทุกคนต่างก็เคารพการตัดสินใจของเธอเพราะว่านี่มันก็ผ่านมานานแล้วแต่แบบ เรื่องนี้มันก็สะท้อนให้เราได้เห็นถึง การออกมาเปิดหน้าชนของน้องลิลลี่ในวันนี้ เพราะว่าถ้าน้องลิลลี่ไม่ออกมาเปิดหน้าชนในวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเหยื่ออีกสักกี่รายที่จะต้องโดนแบบนี้ถูกต้องไหมล่ะเพราะว่าฉันดูเลยอ่ะ น้องฉันดูการสัมภาษณ์ของคุณเก๋อะ คุณเก๋รักมากรักน้องชายคนนี้มากๆให้ใจเต็มร้อยเป็นคนที่รักใครรักจริงเหมือนน้องลิลลี่เหงียนเลยเหมือนทุกอย่างถ้าทุกคนสามารถนำสองเคสนี้มาเทียบกันได้อะ เหมือนจริงๆแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือการที่น้องลิลลี่เหงียนออกมาเปิดหน้าชน แต่สำหรับคุณเก๋แล้วเธอเก็บซ่อนความรู้สึกต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ภายในใจคนเดียว แบบน่าสงสารเธอมากๆดูแล้วแบบขนลุกแบบร้องไห้เมื่อคืนดูไปร้องไห้ตามเลยทุกคนแบบเฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย จากที่เราแบบตอนแรกอะเราคิดว่าเป็นประเด็นอื่นนะเพราะว่าเราก็ดูมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันนู่นนี่นั่นไงแต่ในวันนี้ฉันเริ่มมั่นใจแล้วว่า มันน่าจะใช่ว่ะ มันใช่แล้วมันเป็นแบบนี้แล้วถูกต้องไหมล่ะทุกคนฉันก็เลยแบบ การที่คุณเอิร์กจะพยายามออกมาทำอะไรออกมาแฉเดือดน้องลิลลี่ในครั้งเนี้ยซึ่งมันก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีค่าและมันเหมือนกับว่ามันก็เหมือนกับว่าเป็นเรื่องตลกไปแล้วจริงๆฉันดูเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องตลกไปแล้วถ้าทุกคนได้ฟังคลิปของคุณเก๋อะทุกคนจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องตลกเลยทุกคนจะไม่ไปเทน้ำหนักให้ทางฝั่งของคุณเอิร์กเลยมันเป็น เรื่องแบบซีเรียสเลยนะทุกคนมันเป็นเรื่องแบบ คือความเป็นความตายมันเป็นเรื่องของชีวิตเลยอะฉันเชื่อน้องลิลลี่เหงียนนะ ที่ว่าเธอจะผูกคอตายที่ว่ามันเป็นความทุกข์ทรมานที่เธอได้ประสบพบเจอมาแต่ในวันนี้เธอออกมาแบบ มีตัวตนสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คน เธอ ทำเหมือนเธอแบบตลกได้กับทุกๆเรื่องแต่แบบมันเป็นเรื่องตลกที่แบบซ่อนเร้นอะมันเป็นเรื่องตลกที่ไม่ตลกนะทุกคนถ้าใครว่างอ่ะมีเวลาก็ลองไปย้อนฟังคำสัมภาษณ์ของคุณเก๋ได้ซึ่งจะฟังนับร้อยครั้งอ่ะคุณก็จะไม่มีวันเบื่อนะคุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับการเชื่อใจคนการไว้ใจคนคนเราอ่ะรู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆเกี่ยวกับ การทุกสิ่งทุกอย่างการที่เราให้ใจคนข้างกายของเราไม่ว่าจะเป็นแฟนของเราญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูง ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้เราระวังตัวมากยิ่งขึ้น เป็นอีกหนึ่งบทเรียนประสบการณ์ชีวิตได้เลยทุกคนทำให้เราระวังทำให้เราระวัง อย่าไปไว้ใจคนใกล้ตัว อย่าไป ให้ใจใครมากจนเกินไป แล้วก็รักตัวเองให้มากที่สุดเหมือนที่น้องลิลลี่เหงียนเธอได้บอกเอาไว้เลยว่า รักตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วคุณก็จะมีความสุขมากที่สุด แล้วคุณก็จะไม่โดนหลอกถูกต้องไหมล่ะทุกคน ซึ่งเรื่องนี้ฉันก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีๆ ที่ฉันอยากจะนำมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้ แล้วก็นำไปปรับปรุงประยุกต์ใช้เข้ากับชีวิตของทุกคน ทุกคนจะได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อภัยสังคม ไม่ต้องถูกหลอก มีเกราะกำบังคุ้มครองตัวเองมากยิ่งขึ้นทำให้ทุกคนทันเกมทันเล่ห์เหลี่ยมของคนในสังคม ไม่ต้องไปตกเป็นเหยื่อ ฉันอยากจะให้ทุกคนรักตัวเองกันเอาไว้ให้มากๆสำหรับในวันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่หลากหลายแล้วก็เป็นข่าวที่ฉันอยากจะออกมาแชร์แล้วก็พูดคุยกับทุกคน และในวันนี้ฉันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนนั้นมีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ